Let's go เขตสนามรบที่สึกกร่อน ก็ยังมีให้กูเก็บอีกเหรอ quest รอง
格の違いを見せてやる。
โอ้โห มอนถึกอยู่นะโอ้ทำเป็นเล่นไปมอนแม่งถึกอยู่นะเนี่ย
格の違いを見
The fuck มีคนโดนระเบิดตายไป1ศพ2ศพครับ
見せてやる。
แย่แล้ว มีคนโดนระเบิดตายไป2ศพแล้วอะโหล โอ้โห กูเหลือจะเชื่อเลย แรงขนาดนั้นเลยดิ
格の違いを見せてやる。
ฮ่า เพราะว่าพวกมึงออกันแบบยืนออกันมากเกินไปอะตะกี้อะนะลุงเค้กแม่งก็แบบยังยืนไม่ไหวอะแสดงว่าโดนคาริน่าด้วยโดนผอบอด้วยแล้วผอบอก็ตายแล้วลุงเค้กก็รับ damage แล้วก็โดน damage ตายไปด้วย ตะกี้ อ่ะ ยังไงก็ต้องไปทางด้านขวาก่อนเพราะว่าจะต้องไปเก็บของ มีแววตายสูงอยู่เหมือนกันนะรอบเนี้ย ต้องโดดไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้ เปิดทางนั้นเปิดไฟ1อัน ทำลายระเบิดหิน กูต้องสไลด์ขึ้นไปจริงๆเหรอ เพื่อจะเก็บทุกอย่าง ถ้าไปทางนี้ก่อนได้ไหม ทางนี้มัน เดี๋ยวนะผมขอสำรวจโลกแป๊บนึง อ๋อเดินกลับมาทางเดิม เราต้องขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็โดดไปทางนั้นแล้วก็ต้องถือระเบิดโอเคต้องถือระเบิดไปด้วยหลักๆก็คือต้องถือระเบิดไปด้วย ตรงนี้มีแอบอยู่4อัน เดี๋ยวน่าจะต้องเปิดตรงนี้ไว้ก่อน อ้าวโอเคยังไม่เปิดอ๋อไอ้เคียมันไปเปิดตรงนู้นแทน ด่านแม่งโคตรใหญ่เลยอะเอาจริง ต้องถือระเบิดแล้วก็วิ่งไป วิ่งไปแล้วก็เอาไประเบิดข้างบน ไอ้เหี้ย ไม่ถึงเหรอ ล็อกกูเล่นปะเนี่ย แต่ตะกี้ระเบิดไปแล้วอะ แต่ทำไมมันถึงไม่ถึงอะเพราะผมถือระเบิดอยู่มันก็เลยโดดไม่ถึงเหรอแต่ถ้าผมไปแบบไม่ถือระเบิดล่ะหรือว่าต้องวิ่งไปแบบไกลๆแล้วก็ ฟิว ไม่ถึงอยู่ดีแต่แล้วต้องไปข้างบน ไปข้างบนไม่ใช่แล้ว น่าจะต้องมาจากอีกฝั่งหนึ่งโอ๊ย ไม่มี มันต้องเดินไปทางฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนั้น มันต้องเริ่มจากตรงไหนวะ ตรงนี้จุดไฟตรงนั้นจากด้านขวา ขึ้นไปด้านบนลงมาด้านซ้ายด้านล่าง หรือว่าต้องใช้ไอ้นี่แท่นสองอันนี่วะ อ้าวโอเคไอ้เฮียต้องใช้แท่นอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะทำไมอ่ะ ทางนั้นฮุกไปได้ ใช่ไหม อ่ะทางนี้ฮุกไปได้ เปิดสวิตช์อันที่3งงว่ะ หรือกูต้องวิ่งวิ่งเหรอ ไม่สิต้องเดินอ่ะต้องเดิน อ่ะโอเคต้องเดิน อ่ะเรียบร้อยเปิดเส้นทาง แล้วมันเปิดแค่อันเดียวจริงดิทางด้านขวาไม่เปิด ทางด้านขวาไม่เปิดทางด้านบนไม่เปิด ตอนนี้ทางด้านล่างก็ยังไม่เปิดแปลว่าผมก็ต้องกลับไปทางเดิมก่อน ต้องกลับไปทางเดิมแล้วก็วนไปทางด้านซ้าย เพราะว่าทางนี้ก็ยังไปต่อไม่ได้ถูกไหมสวิตช์ตรงนี้ก็ยังไปต่อไม่ได้ เพราะมันปิดอยู่ น่าจะต้องเดินวนขวามาตรงนี้อีกรอบหนึ่ง วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะ โห ไอ้เหี้ย มีตัวระเบิดปะนี่
雑兵ごときがひたすらひれ伏すがよい。格の違いを見せてやる。
โอ้โหแล้วมึงยิงกันอย่างนี้ โอ้โหลูกพี่ มึงยิงกันอย่างนี้ แรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แรงนะ
格の違いを見せてやる。
ดีนะแบบไอ้เหี้ยแบบอัดของแท้งมาถ้าไม่อัดของแท้งมากูตายแน่นอนอ่ะ เอาจริง โดนปลามาขนาดนั้นอ่ะ
格の違いを見せて
โคตรบัดซบเลย เสาเลเซอร์ ที่น่ารำคาญ
ひれ伏すがよい。ひたすらひれ伏すがよい。
แล้วมันอยู่ติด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 กันเลยดิแล้วเดี๋ยวลงมาข้างล่างนี่มึงเจอมึงอีก ยิงพวกมึงได้ไหมเนี่ย
ひたすらひれ伏すがよい。
โอ้โหทุบอย่างแรง
ひたすらひれ伏すがよい。
เฮ้ย <laughs> วุ่นวายดีว่ะไอ้เคียวุ่นวายดีว่ะ ถ้าไปเอาตัวดูดเลือดมาที่กูบอกเลยว่าแกกำหมัดจริง ถ้าเอาแบบว่าของ damage มาอย่างเดียวนี่ก็กำหมัดอยู่ เราไปพลาดตอนแรกที่โดนระเบิดตอนแรกนั่นแหละแบบทีมตายห่าหมด จริงๆมันก็เล่นไม่ยากหรอก อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ว โดดไปทางโน้น เหยียบสวิตช์อันนี้ โดดไปทางนี้ แล้วก็ลงไปเหยียบสวิตช์อันนั้น โอ๊ย แล้วก็ลงไปเก็บของอันนั้น แต่ตอนนี้มันเดินไปได้หลายทางอ่ะมันเดินไปทางตรงกลางตรงนี้ได้เดี๋ยวเดินไปทางอ๋อตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมตอนแรกนี่นะเอาโอเคยังไงเราต้องไปด้านขวา30อัน ชึบ เช็คก่อน ไอ้ลูกแก้วแดงๆนั่นคืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันอะ แต่น่าจะอันตรายอยู่ ดีนะ skill cross ที่มันตีมอนแล้วทีเดียวอันนี้ไอ้นี่อยู่ ตัวโยนระเบิดเหรอ อ๋อมันเรียกลูกมอนออกมาโอเคมันโดนมันเรียกมอนระเบิดออกมา โอ้โหแม่งเรียกมาอย่างเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเรา skill จากตรงนี้แล้วกัน โอ้โหแล้วไม่ติด chain ด้วยดิลูกพี่แก ตัวมันไม่ติด chain อะไอตัวที่มันเรียกออกมาไอเชี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ แต่ดีนะเติมโล่ให้กูเต็มเลยแบบเต็มแบบแน่นเอียดเลยอะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ สมุดไม่แน่นก็เล่นได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
このくらい片手でこなせ
1 2 3ทางนี้จุดไฟ จุดไฟไปด้านซ้ายด้านขวา มันน่าจะต้องมาจากอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะ เอื้อ กูว่าแล้วเชียวไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่ตายไปหนึ่งศพ ไอ้ควาย แล้วมึงไปยืนอยู่บนนั้นแล้วกูจะ skill ยังไงก่อน แตกไปหนึ่ง ไอ้ร้านหน้ามันเป็นมินิเกมเราไม่นับเราไม่นับ ลาน่ามันถือว่าเป็นมินิเกมเราไม่นับตรงนั้น ไอ้เหี้ย ชิสแม่กำมัดเลย ผมก็ต้องไปเปิดสีเขียวใหม่ด้วยปะ อันนี้หลักๆก็คือเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ระเบิดตัวพวกนี้ออกไปให้หมดก่อน โอ้ถ้ามีลุงเค้กอยู่อะพอช่วยรับได้ทีนึงอะมันโดนระเบิดทีเดียวมันไม่เจ็บสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมต้องดูให้ดีๆว่า ไอตัวพวกนั้นอะมันอยู่ตรงไหนไอตัวที่มันไล่ระเบิดอะมันอยู่กี่จุดแล้วอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ก็คือตรงไปเลยสินะมันไม่ต้องเปิด ใหม่แล้วมั้งเพราะทุกอย่างก็คือมันเปิดไว้หมดแล้วมีแค่ไอสวิตช์เขียวๆที่จะต้องไปเปิด เลือดเกือบล้านเลยแต่ละตัว โอ้โหแล้วโดนเจ็บจริง นี่แน่ อ่ะ ชิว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  โอ้ย เดี๋ยวผมเดินกลับไปเปิดไอ้นี่ก่อนสวิตช์เขียวก่อน เชี่ยมันไปทางนี้ไม่ได้เหรอ ต้องกลับมาเปิดสวิตช์เขียว นับไม่มันเราไม่ถือว่าตีมอนในอันนั้นก็คือมินิเกมเราไม่ถือนับว่ามันตาย เราไม่นับว่ามันตายไง มินิเกมก็ส่วนมินิเกมไอ้นี่ตายกับมอนกับตายกับบอสก็ถือว่าตายกับบอสนะนับคนละส่วนกัน ชึบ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 แต่เอาจริงๆก็ดูเหมือนว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะถ้าจะให้พูดตามตรงอ่ะนี่กูต้องกดใหม่ไปเนี่ย โอเคไม่ต้องกดใหม่ เราไปตายตรงห้องด้านขวาสินะขวาล่าง
格の違いを見せてやる。
ยิงไม่ค่อยจะเข้าเลย โอ้โหแม่งแบบเชนขึ้นยากมากเลยอะไอตัวที่มันเรียกลูกมอนเนี่ย แต่เหมือนตะเกียที่ผมเห็นนะน่าจะใช่ตัวนั้นแหละตัวหนึ่งก็คือตัวที่อยู่ด้านขวาบนด้านบนอะแต่ไม่รู้ว่า skill มันโดนถึงหรือเปล่าอะดิ ถ้าโดนไม่ถึงอะผมก็ต้องเอาระเบิดไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนอะแต่ถ้าระเบิดไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนอะแล้วกูจะตีมึงยังไงอะเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยตรงนี้มีระเบิดหนูเหรอ อ้าวเหรอตรงนี้มีระเบิดหนูเหรอ เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย ดูทรงผมน่าจะต้องไปชนตรงนี้ก่อนนะ อ่ะไปเหยียบสวิตช์ล่างก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเหยียบสวิตช์บนทีหลัง <coughs> อ่ะโอเค
格の違いを見せてやる。
เห็นแล้วไอตัวผมม่วงอ่ะใช้แน่นอนตัวผมม่วงอ่ะใช้ก็คือตัว Explosion แน่นอน อันผมจะขึ้นไปเคลียร์ข้างบนก่อนเลย อ่ะโอเคระเบิดไปละ ถ้าไม่โดนระเบิดข้างล่างไม่น่าจะตายอยู่ละ เพราะมันไม่มี skill ลดเกราะ โอ้โหแม่งโดนระเบิดเกือบตาย อ่ะโอเคตรงนี้เคลียร์ แล้วก็เราก็ต้อง อ๋อก็คือตรงนี้เป็นทางออกเองเหรอ อ่ะก็คือครบนะก็คือเป็นทางออกของด่าน เฮียแม่งทางออกมึงอยู่แค่นี้เอง